นี่ผู้จัดงานนะเจ้าของพื้นที่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้หนูเอากล้องนี้ออกมาอีกกัน โอ้พี่มันสูงมากรอ handsome มาก <laughs> กล้องหนูฉันได้อันนี้เป็นไหนแน่จ้าจัดงานมือนี่คืออลังการค่ะแต่คนหลายอาญาค่ะ
การอยู่อลังการอยู่ครับ
จ้า แน่นอนค่ะว่าเป็นเป็นยังไงจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปีหน้าถ้าเป็นไปได้ก็จ้างคือเก่าครับ ปีหน้าถ้าเป็นไปได้ก็
จ้างอีกแมันว่าจ้าแล้ววงสองเลยจ้า
คิดว่า คุยคุยกับหัวหน้าสำรวยแล้วว่าเกี่ยวทั้งสองวง
เดี๋ยวหนูขอถามใกล้ๆจักหน่อย <laughs> เพราะว่าเสียงมันดังเนาะย่านเสียงบ่เข้าเนาะพี่หนูบ่ได้เอาไมค์มา เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ
คิดว่าจะเอาทั้งสองวง
จ้า คิดว่าเสียจ้างทั้งสองวงแม่นบ่จ้าเฮีย แน่นอนเนาะจ้ะเนาะบ่ผิดหวังอีหลี หนูกับหน่อยนักหน่อยหนาได้จ้ะเห็นคนหลายป่านนี้ อัญญะเลยเนาะจ้ะเนาะ มหาชนอีหลีจ้ะล้นหลามอีหลี ขนาดหัวเว้นน่ะก็
ถือถือว่าผ่าน
จ้า
ดีมากเลย
ปีหน้าจ้างอีกแน่นอนแม่นว่าจ้า
แน่นอนแน่นอน
บอสโจฟังไว้เด้อปีหน้าจ้างอีกแน่นอนมาสั่น <laughs> เฮียเพิ่นว่าจ้างอีกแน่นอนปีหน้าว่าสั่นจ้า ฟังเสียงก็สุดยอดเนาะจ้าเนาะสุดยอดคักบ่ แสงสีเสียงอลังการ แน่นอนอีหลี
ดนตรีเราเมื่อคืนนี่แสดงโยมประเภทได้ยินถึงสิ
บ่จ้ามื้อคืนหนูก็ไปทายคือกัน
ว่า
จ้า
เอาประเภท
จนสิแจ้งหนูอยู่จนสิแจ้งเฮือนมื้อคืนนี่ ได้ยินมาฮอดพี่ติค่ะ
ผมได้ยินทางนี้เลย
<laughs> สะเทือนเลื่อนลั่นเลยเนาะ จ้า
โอ้ดนตรีแน่นอน
สมซาสมลือคักแม่นบ่จ้า
ว่า
เอาขอไปหนูขอซื้อนะจ้าแนะนำเนี่ยค่ะเฮียซื้อหยังเนาะ
ผมเอ่อ ธนวัฒน์
ค่ะ
ธนวัฒน์หงษา
เฮียธวัฒน์นวัฒน์หงสาเนาะค่ะเนาะโอ้นามสกุลดังเนี่ยนามสกุลหงสา <laughs> สูงมากเลยหนูได้แหงนหน้าเลยนะพี่น้อง โอ้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตอีหลีงานอลังการเนาะค่ะเนาะ ทั้งวงหนึ่งวงสอง แถมวงสองให้ชมฟรีบ่มาจ้ามื้ออื่น
มื้อนี่ถ้าเต็มที่มื้อนึงนี่มื้อเปิดฟรีเลย
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องถ้ามื้อนี้ ได้มื้อหนึ่งมื้ออื่นเปิดฟรีหนูว่าไก่พุ่นละหนูเบิ่งคนแล้ว หลายคักอาญะคักพี่น้องพุ่นละจ้า
ถ้าเขา ถ้าหมื่นคนมื้อนี่หมื่นฟรี
วงสำหรับวงสอง
ครับ
แล้วก็จ้างต่ออีกปีหน้า <laughs>
มื้อนี้คุยกันแล้ว
จ้า confirm เดี๋ยวมันมาค่ะเฮีย
เพิ่นบอกให้โทรหาซ้อ
อ๋อให้โทรหาสอนนุชจ้าจ้า ฝากเงี้ยวๆไปหาบอสหาสอนนุชนะจ้าเด้อ เฮียเพิ่นสิจ้างอีก ต่อเลยจ้าปีหน้า <laughs> ไล่สดพร้อมได้กันนั่น <laughs> พี่เพิ่นที่อยู่ในไลฟ์เพิ่นบอกหนูว่า ว่าเฮียเป็นผู้จัดงานเป็นเจ้าของพื้นที่เพิ่นเลย บอกหนูมาสัมภาษณ์เพิ่นอยากฟังจ้าเพิ่นอยากเว้านำ อันนี้คือจอไลฟ์สดจ้า เพิ่นรู้จักได้อแต่หนูยังบ่รู้จัก <laughs> เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งหลายจ้า
โอ้คนคนฟังนั้นมาหลายดิ
จ้า
คนฟังนั้นมาหลาย
จ้าฟังสายมาหลายเพราะว่าหนูสัมภาษณ์เพิ่นตาอันเว้นเว้นนั่นส่วนหลายมีแต่พี่น้องฟังสาย แล้วเขาเจ้ากับผิวพรรณดีผู้งามแต่งตัวก็สวยๆเนาะ เห็นแล้วอ่อนซ่อน จ้า ก็จะยาวแน่เด้อจ้า <laughs> จะขอสัมภาษณ์ยาวแน่
ครับครับครับ
งานประจำปีนี้ จัดทุกปีปีละจักมื้อจ้า
ปีละสาม
โอ้ปีละสามมื้อ แล้วจ้างหมอลำใหญ่นี่ทั้งสามคืนเลยป่ะจ้า
หมอลำไยเพิ่งจ้างปีนี้
อ๋อ
ปีนี้ปีแรก
เป็นตาดีใจน้ำอยู่เลยจ้ะขนาดปีแรกเนาะ ขนาดปีแรกคนล้นหลามนี่หลี
ประทับใจดิ
เนาะจ้า อันเนี้ยคือบอโจว่าอีหลี <laughs> สมซาสมเลือ จ้า ถ้ามือแรง หมื่นขึ้นเฮียเพิ่นจะ ให้ชมสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ฟรีมื้ออื่นเด้อจ้าพี่น้อง จัดงาน มองจอดรถกะอ่อนซ่อนจ้าจัดจัดงานจัดสถานที่ได้โอเคขนาดเลย หนูไปมาหลายหมองแล้วบริเวณจอดรถนี่สุดลูกหูลูกตา พื้นที่สุดยอดเลยค่ะ พื้นที่สุดยอดอีหลี
เจ้าของพื้นที่เพิ่นก็อำนวยความสะดวกอำนวยความสะดวกเพิ่นบอกเอาเลย
จ้า
แบบแรกก็ได้เฮ็ดเลย
จ้า
เพราะเจ้าของพื้นที่เพิ่นก็
จ้า โอ้หนูไปมาหลายหม่องแล้วเขาก็เห็นบริเวณจอดรถกว้างนี่ล่ะ สุดยอดอีหลีจ้าผู้ ผู้จัดงานผู้ดำเนินงานผู้ดูแลผู้ จัดสรร แล้วก็ร้านค้าร้านร่วงกันหลาย ตื่นเต้นของกินกันหลายจ้าเป็นตามาเที่ยวเป็นตามาทำบุญจ้า อลังการสุดยอดอีหลีจ้า
กำลังมาเรื่อยๆกำลังมา
จ้า เดี๋ยวหนูขอต่ออีกนิดนึงนะเฮีย <laughs> เพราะว่าเป็นคลิปยาวจ้าเอาโดนแน่จังหน่อย บัดนี้ล่ะคนสิได้รู้จัก ผู้จัดงานของหนองคายเฮาเนาะจ้ะเนาะบ้านหยังจ้าขอบอกบ้านบอกอำเภอในเฮีย
บ้านโพนตาลหมู่ที่สามตำบลค่ายหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
เมื่อคืนนี่อยู่อำเภอเพ็ญได้ยินฮอดพี่เห็นบ่จ้า
โอ้ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
<laughs> สะเทือนสังกะสีแท้ๆเลยเห็นบ่จ้าพี่น้องมันก็สิได้ยินล่ะมันก็เลยอดบ่ได้มันเลยมามื้อนี้เนาะเฮียคุณอาจ้าพี่น้องลังมาไหลมาพุ่นน่ะโอ้ยหลายเป็นตาอ่อนซ้อนอีหลีเพราะว่าเมื่อคืนอำเภอเพ็ญบ่ปานนี้จ้าเมื่อคืนนี่
เขาบอกว่า
อำเภอเพ็ญบ่ปานนี้
เครื่องเสียงสาวน้อยเพชรแพงนี่ฮิตฮอต
แม่นจ้าอันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้ของประเทศไทยเบิ่งแสงสีเสียงโลดจ้าเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
คิวทองอีหลีส่วนจะจองคิวได้
ขออนุญาตขัดจังหวะความสนุกสักครู่นะคะ
อันนี้ได้คิวนี่สุดยอดเลยได้จ้าใส่บุญเนี่ย
วันนี้ค่ะพวกเราสองสาวค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวค่ะดิฉันเอมมี่ค่ะและก็ดิฉันโอปอค่ะใช่ค่ะวันนี้
บ้านหนูเขาเจ้าอยากจ้างบ้านใกล้ๆนะเขาเจ้าจ้างเขาเจ้าได้จองข้ามสองสามปีจังได้
จองก็ปี
เราสองสาวขึ้นมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ห้าหกเลย
อันนี้จองแต่ปีห้าหกแม่นบ่จ้า
แล้ว มารบกวนพ่อแม่พี่น้องขัดจังหวะความสนุกกันนิดเดียวนะคะ วันนี้เรามีเสื้อมาแจกให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะ
ป๊าดจักปีแล้วเนี่ยจ้าถ้าจองมานี่
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ได้เสื้อเศรษฐีจากกะทิอร่อยดีเมื่อสักครู่เห็นนักร้องใส่แล้ว
ห้าเก้า
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีคิวทองอีหลี
ใช่ไหมคะอยากได้กันไหมคะ อยากได้ไหมคะ
บางบ้านเพิ่นอยากได้เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้เลยจ้าบางบ้านเพิ่นอยากได้คิวอยากได้
อยากได้เดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปกติทำกับข้าวทานกันไหมคะ
คิวสาวน้อยนี่เพิ่นก็บ่ได้
ทานอยู่แล้วใช่ไหมคะมีเมนูอะไรบ้างคะที่ใช้กะทิทำ
คือมื้อนี้ก็อยาก คุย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 ครับมัน
ทั้งคาวและหวาน วันนี้หนูจะให้ผู้โชค่ดีสี่ท่านที่จะได้รับเสื้อตัวนี้
เอ อน้องเขาเขาบอกว่า
มาตอบให้หนูหน่อยว่าเมนูกะทิมีอะไรบ้างชื่อว่าอะไร
เอออยากได้อยากได้เดือนกุมภา มันเร็วมันเร็วกว่านี้เพราะว่ามัน
จ้า
จะเป็นเมนูคาวก็ได้จะเป็นเมนูหวาน
สิได้ หลบฝนหนีฝนจังซี่นะ
จ้า
ก็ได้ใครัจะมาตอบหน้าเวที
แต่ม นเต็มหมด
อื
เลยค่ะ มาเลยมาได้เลยค่ะยกมือมาได้เลยค่ะสี่ท่านนะคะอย่ายกมืออยู่กับที่
ม ก็โชคดีอยู่ฟ้าโล่งฟ้าโปร่งอากาศก็บ่ร้อนเนาะจ้า
นะคะต้องมาอ่ะคุณแม่ได้เลยโอ้โหนี่หนึ่งสองสามสี่ครบแล้วหนึ่งสองครบครบครบ
อากาศเป็นใจขนาดเพราะว่าหนาวตั้งเมื่อคืน หนาวเดือนสาม
ใจนะเว้ยจะเบิ่ง
ทางด้านนี้ครบจ้ะคุณพี่โอ้โห
<laughs> จ้า
ใจหลาย
หนึ่งสองสามสี่คุณ
พุ่นน่ะ เฮียเพิ่นมาเบิ่งดูพุ่นน่ะว่าซั่น
พี่มาช้าไปเนาะเดี๋ยวจะให้คุณแม่ท่านนี้ตอบก่อนเลยนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างที่ใช้กะทิทำคุณแม่จะเป็นเมนูคาวหรือเมนูหวาน
เฮียเรามายืนเบิ่งด้วยความ ชื่นใจด้วยความดีใจเนาะจ้ะเนาะ บ่ลังเลเลยที่สิจ้างต่ออีกปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ
เมนูอะไรคะ
จองคิวไว้แต่พี่สิได้คิวไว้อยู่ดอกบาทนี่
คาวชื่อว่าอะไรบ้างอ่าแกงเขียวหวานท่านต่อไปห้ามซ้ำเมนูอะไรคะ
หลายๆหม่องเพิ่นก็บ่ได้คิวเด้อจ้าเพราะว่าเต็มเอียดคิวสาวน้อยนี่
อ่ะติ๊กตักติ๊กตัก
คิวทองอีหลียากอีหลีกว่าจะจ้างได้
หวานก็ได้คาวก็ได้ค่ะคุณแม่
หม่องใดได้สาวน้อยมาลงนี่ถือว่าสุดยอดเลย
อ่าตอบไม่ได้คุณแม่ท่านนั้นมาเลยค่ะนะคะ
สุดยอดเลยจ้า
เมนูอะไรคะ
ผู้จัดงานนี่
ก็หายาก
จ้า
คุณแม่ท่านนี้อะไรคะ พะแนงหมูอ่าคุณแม่ท่านนี้อะไรจ๊ะ
คุยกับอาจารย์คุยคุยกับอาจารย์สำรวยแหละอาจารย์สำรวยแล้วก็ว่าเอาสองวงโลดเลยแล้วอะเอาสองวงโอเคอยู่
ทับทิมกรอบเหรอคะ อ๋อผัดหมี่กะทิใช้กะทิด้วยใช่ไหมโอเคนะคะเก่งมากๆเลยวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าได้ชื่อเมนูแปลกๆหลายเมนูเลยนะคะเนาะวันนี้ใครที่ได้รับเรื่องของเราไปคุณแม่ถ่ายรูปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
ใจใจใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง เจ้าภาพผู้จัดนี่ใจใหญ่อีหลีใจใหญ่ คักอีหลีจ้านี่ล่ะจ้าจัง จังสมเป็นผู้นำ <laughs> จังสมเป็นผู้นำจ้า จ้างมาให้คนได้ม่วนเนาะจ้าเนาะ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราจะส่งต่อนะคะให้ความสนุกสนานกับสาวน้อยต่อแล้วกัน
ราคาเก็บบัตรก็บ่แพงบัตรละร้อยนี่ถือว่า
เพราะว่า
เดี๋ยวก่อนที่จะไปค่ะวันนี้พี่โอปอ
ถือว่าต่างทำบุญ
หลวงพ่อมันก็ได้มาสร้างเจดีย์แล้ว
ของเราค่ะ มีแคมเปญมาฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ
จ้า
เป็นแคมเปญนะคะกะทิอร่อยดีค่ะรวยทะลุสิบล้านนะคะ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
แจกทองทุกท่าน
โอ้ค่ะ
ผมเป็นหลาน
ทั่วไทย
หลานเคยหลวงพ่อ
ตีสองนั่นเองนะคะใช่ค่ะที่บอกว่าใช้กะทิอร่อยดีอยู่แล้ว
โอ จ้า
สามารถตัดหน้ากล่องค่ะนะคะเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทร้
จ้า โอ
ให้ชัดเจนค่ะส่งมาที่ตู้ปนแปดสิบเก้าปนบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
รายได้ทั้งหมดนี่ก็คือถวายวัดแม่นบ่ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
โอ
นั่น้เอง ตอนนี้เราแจกโชคชั้นที่หนึ่งแล้วทางคุณอามี่นะคะจะเป็นทองคำทองคำมูลค่าถึงห้าพัน
จ้า จ้าเด้อพี่น้องมาร่วมทำบุญนำเฮียเพิ่นเด้อจ้านำเพิ่น
บาทนะคะ สี่ร้อยสามสิบรางวัล
ให้ได้บุญย่อๆยิงๆนำกันลำๆรวยๆอยู่ดีมีแฮง
แล้วก็รางวัลใหญ่ของเราค่ะนี่เลยค่ะ หนึ่งแสนบาทรวมแล้วนะคะ
สุขภาพแข็งแรงจ้าเฮีย
เป็น สิบ ล้านกว่าบาทเลยนะคะ
จ้า
อ่าอย่าลืมค่ะ ส่งมาได้ได้เยอะเลยนะคะ ติดตามได้ที่รายการดวลเพลงชิงทุนช่องวันสามสิบเอ็ดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาหกโมงเย็น
กุศลใหญ่จ้ากุศลใหญ่ แฮงสิรวยไปหน้าก็เก่าจากรวยอยู่แล้วแฮงจะรวยไปหน้าจ้า
ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ขอบขอบคุณหลายๆค่ะ
ล่าสุดเศรษฐีของภาคอีสานจะจัดทุกวันพุธนั่นเองนะคะสามารถไปติดตามได้เลยค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า